สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบห้า เดือนมกราคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งก็ ใกล้วันหวยออกแล้วนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับหวยจะออกในวันที่ สิบเจ็ด นะครับ หลังจากวันเด็กไปนะครับ สำหรับเลขพระอาจารย์นะครับ เลข พระป่านะครับ เลขพระป่านะครับ ตะกี้ท่านก็โทรมาแล้วนะครับ ก็มี ดังนี้นะครับ เลขหมายเลขสามตัวนะครับ สามตัวก็จะมีหกเจ็ดสี่ แล้วก็สองตัวมีห้าสามนะครับ สามตัวหกเจ็ดสี่แล้วก็สองตัวห้าสามนะครับ ประจำงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับ เดือนมกราคมนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ดูด้วยครับดูด้วยนะครับ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ สวัสดีครับ